ซึ่งระหว่างเหตุการณ์ปะทะกันที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมคะระหว่างมวลชนสองฝ่ายนี่เองปรากฏว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่ต้องติดท่ามกลางแนวปะทะระหว่างคนทั้งสองกลุ่มนี้
ครับ
นานกว่า สามสิบ นาทีนะคะแล้วก็ต้องพยายามหาลู่ทางที่จะหลบจะเลี่ยงจากการปะทะกันเพราะว่ามีเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นตลอดเวลาด้วยคุณ
ครับ
Wutthipun Premasawat รวบรวมบรรยากาศมาให้เราติดตามกันในช่วงนี้ค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่ประชาชนกว่า สามสิบ ชีวิตหมอบหลบกระสุนที่ไม่รู้ทิศทางซึ่งยิงเข้าด้านข้างของสะพานลอยเชื่อมเข้าห้างไอทีสแควร์หลักสี่เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ผู้คนเหล่านี้ต้องหมอบหลบด้วยความหวาดกลัวหลังต้องติดอยู่กลางแนวปะทะที่มีทั้งเสียงปืนและเสียงดังคล้ายระเบิดดังขึ้นต่อเนื่องโดยไม่รู้ชะตากรรม เวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบ นาทีชายคนหนึ่งในกลุ่มตัดสินใจพังประตูทางเชื่อมเข้าห้างไอทีสแควร์หลักสี่ก่อนกลุ่มคนที่เหลือพุ่งเข้าประตูเพื่อหลบวิถีกระสุนให้พ้นอย่างไม่คิดชีวิต ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณสะพานลอย ห้างไอทีสแควร์นะครับติดอยู่กับประชาชนประมาณกว่าสามสิบคนนะครับก่อนหน้านี้ นี่เป็นเสียงปืนที่เกิดขึ้นนะครับก่อนหน้านี้เราติดอยู่ไม่สามารถเข้ามาในห้างได้นะครับนานกว่า ยี่สิบ นาทีก่อนที่ผู้คนบางส่วนที่นี่จะตัดสินใจที่จะพังกระจกเข้ามานะครับตอนนี้ก็มาติดอยู่บริเวณทางเข้าห้างนะครับโดย ยังไม่สามารถเข้าไปด้านในได้นะครับในขณะที่สถานการณ์ด้านนอก ยังคงอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับโดยพบว่าข้างล่างก็มีคนที่ ติดอยู่ ท่ามกลางดงปืนนะครับหมอบอยู่แล้วก็ยังไม่อยู่ในภาวะปลอดภัยครับ ขณะที่เสียงปืนภายนอกดังขึ้นอย่างต่อเนื่องเหตุการณ์ตึงเครียดมากขึ้นกลุ่มคนพยายามขอเข้าหลบภัยภายในห้างแต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยังไม่อนุญาตให้เข้า
พี่ เปิดให้หน่อยเขายิงกันข้างนอก คุณจะให้พวกผมพังเข้าไปไหม พี่
ผ่านไปกว่า สิบ นาทีจึงมีเจ้าหน้าที่ของห้างพากลุ่มคนทั้งหมดลงมาหลบภัยที่ชั้นใต้ดินของห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ ตอนนี้มาอยู่บริเวณด้านชั้นใต้ดินของห้างนะครับ มีผู้คนที่หลบภัยเข้ามาหลายคนนะครับ หลายคนได้รับบาดเจ็บนะครับ อย่างเช่นลุงด้านหลังคนนี้นะครับ ถูกกระสุนเฉี่ยวเข้าที่ศีรษะนะครับ และเมื่อสักครู่มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ถูกกระสุนเข้าที่แขนนะครับ มีหลายรายได้รับบาดเจ็บนะครับ จากการปะทะกันอย่างหนักครั้งนี้ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีสถานการณ์ปะทะกันใต้สะพานข้ามแยกหลักสี่เริ่มคลี่คลายผู้ประสบเหตุและพนักงานของห้างหลายร้อยชีวิตหลบออกทางด้านหลังของห้างเพื่อความปลอดภัยขณะที่หลายคนยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นนาทีเฉียดตายที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นซ้ำสอง Wutthipun Premasawat TNN Twenty-Four รายงาน
ค่ะก็ต้องขอบคุณคุณวุฒิพันธ์นะคะผู้สื่อข่าวของเราแล้วก็ทีมงานทุกชีวิตเลยนะคะเพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์ที่วิกฤตแล้วก็คับขันแต่ว่าก็ยัง
ครับ ครับ
พยายามรวบรวมสติแล้วก็เก็บภาพสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริงในมุมที่ผู้สื่อข่าวของเราเห็นจริง
ครับ ครับ
มาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันด้วยค่ะ
จากเหตุการณ์